ผมมีของแจกขายแค่เคมีคู่จิ้นหนังแม่งโคตรเงียบกริบเลยเว้ยสวัสดีครับทุกคนและทุกคนอยู่กับผมนะครับมาตินนะครับผมและนี่คือช่องหนังครอบจักรวาลจักรวาลของคนรักหนัง ที่ทุกคนเห็นผม enjoy ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ารู้ป่ะหนังเรื่องนี้มันทำให้ผม happy มากแล้วมีความสุขมากๆเว้ยแล้วแบบแม่ง joy สนุกเพราะวันนี้เราอยู่กับหนังเรื่องซองแดงแต่งผี The Red Envelope ครับ
และหนีไม่พ้นหรอกอาตีตีเขาล็อกเป้าไว้แล้ว
ซองแดงแต่งผีกำกับโดยคุณหมูชยนพบุญประกอบนะครับผมผู้กำกับที่กำกับเรื่องซักซีดเมไหนไฟแรงเฟอร์เฟรนโซนซึ่งผมบอกเลยครับว่าเราเห็นแนวแล้วว่ามันจะเป็นประมาณนี้แน่ๆเลยจากทั้งตัวอย่างก็ดีหรือจากผลงานเก่าๆของผู้กำกับเองก็ดีคือจริงๆดูจากตัวอย่างค่อนข้างกลัวมากๆเว้ยว่ามันจะ work ป่าวะทำไมรู้สึกทรงๆมันเหมือนจะไม่ตลกมันเหมือนจะไม่ work เลยวะจะขายแค่เคมีคู่จิ้นหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกก่อนครับว่าผิดคาดเพราะหนังแม่งโคตรโคตรสนุกซองแดงแต่งผีเนี่ยเป็นเวอร์ชันรีเมคมาจากหนังไต้หวันเรื่อง Marry My Dead Body ในปี 2022 ซึ่งต้องบอกว่าเส้นเรื่องหรือเรื่องราวเนี้ยมันมีความคล้ายแล้วก็ใกล้เคียงกันมากของไทยเอามา adapt เอามาดัดแปลงเพิ่มเพราะว่ามันจะเป็นบริบทความเป็นไทยๆคือไอ้ตัว Marry My Dead Body เนี่ยมันก็จะมีความเป็นไต้หวันแต่พอเรามาอยู่ในซองแดงแต่งผีเนี่ยมันจะมีบริบทของความเป็นไทยๆบริบทวัฒนธรรมของไทยๆมันก็จะเป็นอีกรสหนึ่งเว้ยเอาจริงๆนะมันสนุกทั้งคู่แต่มันเหมือนเป็นคนละรสอะคนละรสอะ <laughs> ซึ่งผมมองว่าอร่อยนัวทั้ง2เวอร์ชันต้องบอกว่าสิ่งที่มันเป็นจุดแข็งของหนังเรื่องนี้นั่นก็คืออะไรวะเคมีของ PP และบิวกินคือแบบ มันแบบมัน perfect อะคือต้องบอกอย่างนี้ไว้ว่าคือถ้าเกิดใครเคยดูแบบซีรีส์หรือหนังเรื่องก่อนๆที่เขาเล่นด้วยกันนะเนาะด้วยความที่เหมือนทั้งสองสนิทกันแล้วก็เหมือนรู้จักกันมานานมากๆแล้วอะมันทำให้เคมีเวลาสองตัวละครนี้อยู่ด้วยกันคือตัวละครของพีพีและบิวกินอยู่ด้วยกันแล้วมันออกมาโคตรดีโคตรสนุกและลงตัวมากถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนดูจนหนังจบอะมันจะมีแบบเป็นช่วงแบบ end credit ที่มันจะมีแบบเบื้องหลังการถ่ายทำอะคือทุกคนจะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่อะเขาจะใช้ improvise ด้วยนอกจากแบบตามบทแล้วอะทั้งพีพีและบิวกินอะจะมีการ improvise ซึ่งมันเลยทำให้หนังออกมามีเสน่ห์แล้วก็เราสามารถถูกดึงตึงกับเก้าอี้โรงหนังได้โดยที่แบบไม่เบื่อเพราะว่าเคมีของทั้งสองคนนี้เลยเว้ยคือนี้ต้องยกให้ไหนจะเป็นตัวละครประกอบอื่นๆที่แบบมาสร้างสีสันให้มันฉูดฉาดแล้วก็สนุกแล้วตลกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นPS 7วิก้อยพี่จตุรงค์มีรัศมีแขอะไรเงี้ยคือทุกตัวละครที่เข้ามาค่อนข้างมีสีสันมีความสำคัญของเรื่องราวเว้ยแล้วมันสนุกแม่งสนุกมากๆอ่ะคือต่อให้ตัวละครจะเดินทางแบบดูไร้สาระดูแบบเดินไปเรื่อยๆหรืออะไรก็ตามแต่ในระหว่างทางจะมีตัวละครพวกนี้โดนโยนเข้ามาแล้วเรื่องราวมันก็จะสนุกมากๆเว้ยผมบอกเลยครับว่าเป็นหนังตลกไทยที่มันควรจะเป็นอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงแบบความตลกของหนังไทยที่มันควรจะเป็นใช่ปะซึ่งต้องบอกว่าหนังไทยที่มันผ่านมาส่วนใหญ่ผมกล้าพูดเลยแบบ 70-80% เลย จะเน้นไปในทางแบบตลก slapstick ซึ่งอีตลก slapstick เนี่ยมันเป็นตลกที่แบบเป็นตลกเจ็บตัว ตลกสกปรกก็คือแบบ slap อะ slap ก็คือการตบใช่ป่ะ stick ก็คือไม้เขาเลยเรียกว่า slapstick คือเหมือนเป็นแบบตลกเจ็บตัวไม้ตีไม้ตบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นตลกสกปรกอย่างเงี้ยที่แบบเคยผ่านๆมา ซึ่งส่วนตัวนะผมพูดเรื่อง slapstick อะไว้เยอะมากๆในคลิปรีวิวหนังตลกหลายๆคลิป แต่คลิปเนี้ยผมก็จะพูดอีก คือต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยมีความสนุกสนานหรือหัวเราะกับการดูตลก slapstick อะผมถามทุกคนคำนึง ถ้าเกิดทุกคนอะโดนตบหัว โดนต่อยแขน หรือแบบโดนด่านั่นด่านี่ทุกวัน โดนแคะขี้มูกป้าย ผมถามหน่อย มันตลกเหรอ ชีวิตคุณตลกเปล่าเพราะชีวิตผมแม่งไม่ตลกเว้ย ผมเคยเจอเหตุการณ์พวกนี้มา ผมโดนแกล้งทุกวันนะเว้ย ผมถึงถามไงว่ามันตลกยังไง ผมพูดกับตากล้องเนี่ย โอ้ยเหี้ยเกต
โอ้ย
เห็นปะมันก็ไม่ตลกที่กูขำทำไม อันนี้มันสนุกสนุกไงเล่นกัน ซึ่งถ้าเกิดใครเคยโดนบูลลี่หรือว่าโดนแกล้งมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะจริงๆเรื่องนี้มันไม่ขำเว้ย มันขำไม่ออก คือผมก็คิดนะว่า เอ๊ะทำไมตอนนั้นเราไม่ซัดหน้าแม่งไปเลยวะทำไมเราต้องกลัว คือต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยผมจะกลัวเรื่องนึงเว้ย คือกลัวครอบครัวมีปัญหา กลัวครอบครัวต้องไปรับรู้ไปแบบไปเข้าห้องฝ่ายปกครองต้องรับรู้อะไรเงี้ย คือผมค่อนข้างจะแคร์ที่บ้านมากๆอ่ะ ผมเลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่เป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าจะต่อยกับใครเว้ย แต่พอขึ้นม.ปลายกูเอาหมดอ่ะ กูบอกเลยเฮียกูไม่แคร์มาเหอะไอสัตว์พูดทำไม ทำให้ผมค่อนข้างจะเรียกว่าเกลียดก็ได้นะไอ้พวกตลก slapstick อะแต่ซองแดงแต่งผีเนี่ยมันเป็นตลกสถานการณ์เว้ยคือทุกคนจะ enjoy และสนุกกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็จะฮากับสถานการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นเว้ยอย่างเช่นจะมีตำรวจคนหนึ่งอะที่แบบว่าเพิ่งเปิดเผยตัวว่าตัวเองเป็นพี่กระเทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอาปืนยิงอ้าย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 ทำยิงแล้วแล้วแบบยิงไปใช่ไหมไอ้พวกตัวร้ายโดนยิงหมดเลยเนี่ยตลกมันตลกอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าเกิดคาไปดูอะฉากนี้จะฮามากคือทุกคนในโรงแบบ โอ้โหคือทุกคนมันตลกแบบตบมือเนี่ยตลกแบบเนี้ยมันคือตลกสร้างสรรค์ไว้แล้วผมมองว่ามันเป็นตลกที่ผมโอเคมากๆแต่ผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่ซองแดงแต่งผีจะไม่มี slapstick นะซองแดงแต่งผีก็ยังคงมี slapstick อยู่ แต่มันไม่ได้เยอะมันใช้ตลกสถานการณ์ตลกที่เป็นความครีเอทีฟมุกอะมากกว่าเท่านั้นเองเรามาพูดถึงประเด็นของ LGBTQ กันดีกว่า ผมว่าหนังเรื่องนี้ถึงแม้ว่าเป็นหนังตลกนะเว้ยหนังก็ยังชาญฉลาดในการที่จะใส่ความเป็น LGBTQ เข้ามาเว้ยคือเป็นคนที่ทำอาชีพนู้นอาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาสามารถยัดตัวละคร LGBTQ เข้าไปได้ในทุกๆ จุดเว้ยโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันแปลกอะแล้วไม่ได้รู้สึกว่า LGBTQ คนนักแสดงหรือว่าตัวละครเหล่านั้นถูกด้อยค่า มันเป็นอะไรที่ทำให้ผมประทับใจในเรื่องของประเด็นตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่าในอีกแง่หนึ่งอ่ะเขาก็ยังนำเสนอตัวตนของความเป็น LGBTQ เนาะมันจะมีแบบซีนเต้นกันแบบไอ้ไอ้เต้นแล้วแบบมีที่มีแบบพีพีเข้าสิงบิวกินอ่ะให้เต้นไอ้อะไรเงี้ยมันก็ยังมีความที่แบบว่าเป็นตัวตนของ LGBTQ แต่ในอีกในหนึ่งก็สามารถจับ LGBTQ ต่างๆ ไปใส่ในจุดต่างๆ ของเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวได้ คือตลอดทั้งเรื่องเราจะเห็น LGBTQ โผล่มาในหลายๆช็อตในหลายๆเฟรมมากๆ ซึ่งไม่น่าเกลียด แล้วผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่มันคือสังคมปัจจุบันอะลองดูดิคนดังๆแบบ TikToker หรือยูทูบเบอร์อะ LGBTQ เยอะนะ เท่ากับว่าหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้ดี เรามาพูดถึงแบบฉากจบกันบ้างดีกว่า คือผมจะไม่ spoil นะว่ามันจบอะไรยังไง แต่ผมจะบอกว่าหนังแม่งโค โคตรเก่ง คือเราฮาฮาขี้แตกขี้แตนฮาบ้าบอฮาไม่สนเนื้อเรื่องฮาเละเทะมาสมัยแบบตั้งแต่แรกยันแบบเกือบเกือบใกล้15นาทีสุดท้ายอะแต่พอมันเข้าซีนที่ดราม่าเข้าฮุกดราม่าเชื่อไหมผมอยู่อย่างเงี้ย หมายถึงร้องไห้เหรอเฮ้อผมแม่งทิ่มตาเราเล่นเราเล่นน้ำตาซึมเลยเว้ยคือหนังมันเอาเรื่องนะ มันอาจจะไม่ได้บ้าคลั่งร้องไห้เป็นบ้าเป็นบอเหมือนหลานม่าแต่อันเนี้ยก็เอาเรื่อง เพราะว่ามันยกประเด็นครอบครัวที่มันดูเป็น conflict ตั้งแต่องก์แรกอะมาขมวดแล้วก็บึ้มตอนองก์สุดท้ายอะแล้วก็ปิดด้วยแบบโคตร finale อะคือมันซึมอาจจะดูเป็นซีนธรรมดานะเว้ยถ้ามันอยู่ในหนังเรื่องอื่นอะแต่พอมันอยู่ในหนังเรื่องนี้ซีนนั้นอะมันไม่ธรรมดา หนังมันหยอดเหยื่อไว้อะหยอดเหยื่อด้วยความตลกไว้ให้คนดูตลอดทางอะจนมาถึงจังหวะที่แบบว่าคอหักอะแล้วแบบเดี๋ยวนะ คือที่มึงขำๆกันมาชั่วโมง 50 ที่ผ่านมาเนี่ยชั่วโมงครึ่งชั่วโมง 40 เนี่ยมึงเพื่อมาทำแบบนี้เหรอ คือพอเรามีมวลความสนุกความ enjoy กับหนังมากๆอะพอหนังมันใจร้ายกับเราอะมันใจร้ายแล้วมันส่งผลต่อคนดูได้หนักเว้ยโอ้โหเป็นซีนที่ทั้งโรงเงียบจากที่มวลมหาประชาชนที่ดูในโรงหนังแบบเฮโลเฮโลกันตลอดเวลาแบบเวลามีมุกหรืออะไรเงี้ยทุกคนแบบฮ่ายอุ้ยอู้หูอะไรตลอดเวลา พอซีนสุดท้ายอ่ะแม่งเงียบกริบเลยเว้ยชื่อแบบโอ้โหโหดเกินหนังโหดเกิน ยิ่งทำให้ผมชอบหนังเนี่ยขึ้นไปมากๆเลยเว้ยพูดมาถึงขนาดนี้แล้วผมก็จะบอกว่าซองแดงแต่งผีเนี่ยเป็นหนังไทยที่ผมรักอีกเรื่องหนึ่งในปีนี้นะ มันสนุกมันสนุกมันสนุกมากๆเลย แล้วก็เคมีดีมากๆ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 เลยเว้ยแต่มันอาจจะติดเรื่องนึงเรื่องที่แบบว่าบางทีมันเป็นซีนซีเรียสซีนจริงจังใช่ปะแต่หนังอะใส่ความ comedy ใส่ความตลกเข้ามาจนเกินไปเว้ยเหมือนทุกๆปัญหามันสามารถแก้ได้ด้วยความเป็น comedy อะซึ่งผมมองว่าบางประเด็นอ่ะมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างซีเรียสแล้วก็ดูเป็นประเด็นที่แบบว่าเฮ้ยมันจะหาทางออกจากประเด็นนี้ยังไงวะแต่หนังก็ตอบโดยการที่แบบว่าใส่มุกเข้ามา เพื่อให้ตัวละครมันหลุดพ้นจากปัญหาเหล่านั้นอ่ะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญใหญ่เลยที่ผมแบบตัดออกตัดคะแนนของเรื่อง แต่ว่าภาพรวมของหนังอะทุกอย่างมันออกมาดีแล้วมันสนุกมากๆ เท่ากับว่าซองแดงแต่งผีเนี่ยผมให้ไปที่ 8.5 คะแนนครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับซองแดงแต่งผีเนาะถ้าเกิดใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนังครอบจักรวาลด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้ผมมีของแจกใครดูถึงตรงเนี้ยผมมีของแจก นี่ฮะ ผมจะแจกอันนี้เป็นของที่ระลึกจาก The Red Envelope ซองแดงแต่งผี ซึ่งในนี้จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีลิเขียดสวรรค์เป็นบัตรเชิญเหมือนบัตรเชิญรอบสื่อเขียนว่าลิเขียดสวรรค์เพราะว่าแอนนาชวนชื่นเล่นแล้วก็นี่เป็นภาพโฮโลแกรม3มิติพีพีบิวกินเวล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 เห็นปะก็อ่ะกติกาง่ายๆกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาให้หน่อยว่าซองแดงแต่งผีลิเขียดสวรรค์พิมพ์มาแค่ว่าซองแดงแต่งผีลิเขียดสวรรค์ก็พอครับแล้วสุ่มแจก1รางวัล นี่คลิปนี้เรามีของแจกเป็นไง สุดยอดนะใครที่อยากได้ก็อย่าลืมมากดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่าซองแดงแต่งผีลิเขียดสวัสดิ์ก็วันนี้ก็ไปแล้วครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็ไม่อยากหายไปเลยอ่ะเอาจริงๆอยากทำมาก แต่เวลามันไม่มีงานเยอะมาก ด้วยความที่แบบเราก็เติบโตเนาะเราก็แบบไปอยู่ในระดับแบบเป็นหัวหน้าและงานก็จะเยอะต้องคุมลูกน้องอีกคุมน้องๆอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้านะฮะไม่บอกเฉยๆว่าแบบไม่ค่อยไม่ได้มีเวลาทำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็ฝากด้วยครับนี่ก็ไปแล้วไปแบบนี้แหละลิเขียดสวรรค์อ่ะลิเขียดอ่ะ